ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง KN ผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถ ที่เข้ามาในเกม Speed Drifty อัปเดตตั้งแต่ 10 โมง แล้วเพิ่งเข้าได้ ตอนช่วง 6 โมงเย็นน่ะ มารีวิวมอเตอร์ไซค์กัน ผมก็ได้ซื้อไปแล้วนะมอเตอร์ไซค์เนี่ย อยู่ทางนี้ จริงๆราคาปกติมัน500เท่าไหร่วะ เดี๋ยวไปดูแป๊บ ราคาปกติของมันอยู่ที่504 บาท แต่ตอนนี้เขามีลด6 วัน เหลืออยู่69 บาท แล้วก็กดเลือกไปเลย แล้วมาดูของที่ผมปรับก่อน ก็ ท่านผู้ชม ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าอันไหนแบบว่ามันเหมาะกับมอเตอร์ไซค์แล้วทำให้แรงอะ่ะ แล้วตอน ปล่อยเทโบแล้ว ทำยังไงถึงมันแบบโคตรแรงเนี่ย ถ้าใครรู้ก็ ช่วยแนะนำมาด้วยนะครับ มา เราจะไปเล่นกันเลย งอ ใช่ บันทึก โอเค มา ส่วนใหญ่แล้วผมชอบลงแรงมากกว่า ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยด้วย เชิญใครดี เชิญหมดนี่เลยแล้วกัน ไม่รู้นะว่าเขาจะมาไหม โอเคไม่มา ถ้าท่านผู้ชมคลิกตรงหน้าจอแล้วท่านผู้ชมจะ เห็นด้านบน ตรงที่มันจะขยับเนี่ยให้ท่านผู้ชมคลิก นี่เจอห้องแล้ว แล้วถ้าท่านผู้ชมเปิดเสียงท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ แบบนะ ขอตัด โอเค น่าจะมีผมคนเดียวนะที่ใช้มอเตอร์ไซค์ ในห้องนี้ แต่รู้สึกเหมือนว่ามอเตอร์ไซค์มันจะไม่ค่อยแรงเลยอะผมขอบอก แต่ก็เก็บไว้เป็นของประดับ แต่มันก็ดิฟสบายนะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีคนตามผมมา กระโดดชึม โอเค จะบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็ควบคุมง่ายนะ แต่ถ้าท่านผู้ชมเพิ่งซื้อมาแล้วท่านผู้ชมไม่ได้อัพอะไรเนี่ยมันจะ กลายเป็นว่าควบคุมยาก เอ้ยไม่ใช่ดิมันจับไม่แรงอ่ะ แล้วผมก็เพิ่งซื้อมอเตอร์ไซค์มาได้สักพักหนึ่งแหละ โอเครอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะมาเล่นสัก ประมาณ อีก2ตา ก็รวมเป็น3ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ก็จัดไปเลย จริงๆก็มีขายเป็นคูปองอะ แล้วแต่ท่านผู้ชมอยากได้ของฟรีแล้วท่านผู้ชมคูปองพอ มีกันแค่2คนที่เข้าเส้นชัย เปิดเสียงหน่อยไหม แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงผมก็แรงบอลนะไม่ค่อยได้ลงแรงอะ สอบข้ามระดับ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงแรง อัปเดตใหม่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ มี ตั้งนานเพิ่งเวล23มันมีชุดสงกรานต์ด้วยนะผมอยากเนี่ย ก็ใช้ได้นะผมว่าผมจะ เลิกเล่นสองตาแล้ว นี่คือ และนี่ก็คือส่วนของมอเตอร์ไซค์ ระดับเกรด A M1 หรือทุกคนอาจจะเรียกว่า M1 ซึ่งผมก็ ไม่ได้ค่อยเข้ามาดูไอ้พวกในของในนี้เท่าไหร่ มันก็ขายน้อย คลิปนี้ก็อาจจะคือ คลิปสั้นๆเพียงแค่มารีวิวมอเตอร์ไซค์ ก็เหมือนเดิมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แต่จริงๆแชร์ก็ไม่ต้องหรอก และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้ยไม่ใช่นายจันหนวดเขี้ยวนะเว้ย